ก็คิดว่าหลายๆคนคงตามกันมาจากตอนที่ติวTGAT 2นะครับ ต่อไปเรามาลุยกันต่อใน A-Level คณิต 1 และ 2 นะ สำหรับข้อนี้นะครับจะเป็น A-Level 2 นะ ถ้า 2 ก็คือจะเป็นตัวพื้นฐาน นะส่วนหนึ่งก็จะมีเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบเมื่อมีนา 67 ข้อสอบจะมี 2 ตอนนะตอนที่ 1 จะมี 25 ข้อ ข้อละ 3 คะแนนนะครับ รวมก็ 75 คะแนน ส่วนตอนที่2เนี่ยจะมี 5 ข้อนะ ข้อละ 5 คะแนน รวม 25 คะแนน ทั้ง 2 ตอนรวมกันก็เป็น 100 คะแนนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรก ข้อแรกจะเป็นเรื่องเซต ส่วนใน choice ก็จะมีถ้าแล้วก็จะเป็นตรรกศาสตร์นะครับ มันก็เป็นเซต บวกด้วยตรรกศาสตร์ คราวนี้เซตเดี๋ยวจะขอแก้ด้วยแผนภาพนะครับ ใช้แผนภาพ ส่วนตรรกศาสตร์ถ้าเป็นถ้าแล้ว ปกติ2ประพจน์จะมี 4 กรณีนะจุดเด่นของถ้าแล้วก็คือ ถ้าเราสัญญาอะไรกับใครไว้แล้วเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราผิดสัญญานะครับ ที่เหลือถือว่าไม่ผิดสัญญานะ ก็ถ้าเช่นเราสัญญาไว้แล้วเราทำอย่างนี้ถือว่าไม่ผิดสัญญานะครับ ก็คือทำตามสัญญา เนี่ยเราใช้เทคนิคตรงนี้นะครับ มาวิเคราะห์แต่ละช้อย เราก็ให้สังเกตว่าตัวหน้าเป็นจริงใช่ป่ะ เทคนิคเลยก็คือเราจะให้หลังถ้าเนี่ยเป็นจริง แล้วมาตรวจสอบหลังแล้วนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2กรณี หลังแล้วเป็นเท็จเราก็จะตอบ เท็จนะครับ หรือผิด ถ้าเกิดว่าหลังถ้าเนี่ยเป็นจริง เราก็จะตอบจริงนะครับ หรือถูก ก็มาลุยกันเลยนะครับช้อยแรก ตรงนี้มี2เซต ไม่ต้องไปดูอะไรมากครับ เราก็เขียนแบบปกติที่เขียนนะ บางคนไปกังวลว่ามันจะซ้อนทับไหม นะครับ มันจะเป็นวงเล็กในวงใหญ่ไหมไม่ต้องนะ เขียนอย่างนี้ไปเลย เสร็จแล้วมาดูว่าถ้า intersect intersect ก็คือ ซ้ำ ถ้าซ้ำเท่ากับเซตว่างก็แสดงว่าไม่มีตัวซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำแสดงว่าตรงนี้ไม่มีสมาชิก ยังจำกันได้นะ ถ้าเสี้ยวฝั่ง A เราเรียกว่า A ลบ B ถ้าเสี้ยวฝั่ง B เราเรียกว่า B ลบ A ถ้าที่ซ้ำกันหรือทับกันนะครับ เราเรียกว่า intersect แต่ถ้าเอาหมดเลย นะเอาหมดทั้ง3บริเวณ อย่างนี้เรียกว่า union นะครับ union ส่วนถ้าข้างนอกก็คือ A union B นะครับเนี่ย union กันแล้วไม่เอานะถ้าไม่เอาก็คือข้างนอกใส่ complement ถัดไปครับ เมื่อเราใส่ตรงนี้แล้วนะ ไม่มีสมาชิก ไปตรงที่เหลือให้ใส่ตัวเลขไปเลย 1 2 3แล้วก็ตรวจสอบหลังแล้ว B เซต B นะครับ สมาชิกมีตัวเดียวคือ 2 A union B A union B คือทั้งหมดนะ ก็สมาชิก 1 กับ2 2 อันนี้ 1 กับ 2 เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะไม่เหมือนก็คือไม่เท่า ไม่เท่าก็แสดงว่าผิดนะครับ ต่อไปมาดูช้อย2หลังถ้าเหมือนกับช้อย1เลย มันก็ใช้แผนภาพเดิมได้เลย ตรวจสอบหลังแล้วนะครับ B สมาชิกก็คือ 2 ตัวเดียว A intersect B ก็คือที่ซ้ำ ที่ซ้ำ ไม่มี นะมันเท่ากันไหมไม่เท่าไม่เท่ากับผิดนะครับ มาดูต่อ choice 3 choice 3 A ลบ B เท่ากับเซตว่าง นะ choice 3นะ ก็ใช้แผนภาพเดิมแหละเพียงแต่เปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่า A ลบ B เท่ากับเซตว่าง ตรงนี้เป็นเซตว่างก็แสดงว่าไม่มีสมาชิกเนี่ยไม่มีสมาชิก ที่เหลือก็ใส่หมายเลขนะครับหมายเลข ตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึงนะเราก็ใส่หมายเลข1ไปเลย งงไหมงงไหม เอาตามเงื่อนไขหลังท่าเป็นหลักนะ หลังท่าเป็นไงเราตรงตามนั้นเลยที่เหลือไม่รู้ก็ใส่ตามปกตินะครับ นะย้ำอีกรอบนะ A ลบ B เท่ากับเซตว่างเนี่ยไม่มีสมาชิกพันที่เหลือเขาไม่ได้พูดถึงเราก็ใส่ให้ครบทุกบริเวณ แล้วก็มาตรวจสอบหลังแล้ว B มี1กับ2ใส่ไปเลย1 2ต่อไป A union B A union B ก็คือ1กับ2เท่าไหมเท่าถ้าเท่าข้อนี้ถูกตอบข้อ3นะครับ ส่วน choice 4 choice 5ลองไปทำดูนะถ้าสงสัยก็ถามมาในคอมเมนต์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็แชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ